สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา ทำสาบสองชั้นอีก สาบสองชั้นนี่มันมีเยอะมาก นะคะ ยุพาไม่ใช่คนที่เก่งและถนัดงานพวกนี้ แต่ว่า เป็นอะไรที่เราต้องหาทางแก้ คือ ตัวอย่างเข้ามาแบบนี้ ตัวอย่างเข้ามาสาบสองชั้นแบบนี้ อันนี้คือ อ่า ก็คือนี่คือด้านใน อันนี้คือด้านนอก ก็คือเบิ้ลออกมาเย็บหนึ่งตีนผีด้านนอก แต่ตัวอย่างของเขาตัวนี้คือเขาตัดมามันน่าจะเป็นชิ้นเดียวกันนะคะ เนี่ยทั้งหมดนี่คือเป็นชิ้นเดียวกันแล้วพับเย็บรีดแล้วก็เอามาเย็บให้เป็นสาบสองชั้น เบิ้ลออกมาด้านนอก มันเป็นผ้าสองหน้า เดี๋ยววันหลังจะทำให้ดูนะคะว่าทำยังไง อ่าจากตัวอย่าง แต่ทีนี้งานจริงมาก็คือเขาตัดงานมาผิด เขาตัดงานมาสาบธรรมดา แต่ว่าต้องการให้ต่อให้เป็นสองชั้นแบบนี้ แล้วก็เบิ้ลออกมาข้างนอกเหมือนตัวอย่าง ก็คือ ลักษณะนี้นะคะ งานทุกอย่างคือไม่ได้เก่งไม่ได้ถนัด เพียงแต่ว่าเราหาทางแก้เอาชีวิตให้รอดไปวันๆ งานมาเราก็ต้องแก้ไข อันนี้คือยุพาขึ้นตัวอย่างนะคะ ไม่ได้ลงมือเองนะ อันนี้คือชิ้นสาบที่เขาตัดมา ตัวนี้คือชิ้นหน้าค่ะ อันนี้คือชิ้นหน้าที่เขาตัดมา เขาตัดมาในลักษณะเป็นเป็นสาบพับเย็บชั้นเดียวอันเดียว นะคะ ก็คือพับอย่างนี้ อันนี้เป็นผ้าสองหน้านะ พับอันเดียวเย็บ มันไม่ได้ เขาก็เลยเขาตัดมาผิดแล้ว เขาก็เลยแก้ไขด้วยการเอานี้มา ความกว้างของสาบตัวนี้ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวเสื้อเนี่ยก็คือสาบธรรมดากว้างที่สองนิ้ว กว้างที่สองนิ้ว ทีนี้สาบตัวนี้สองชั้นจะมาต่อให้เป็นสองชั้น อันนี้กว้างตัดกว้างมาอยู่ที่ประมาณสามนิ้ว โอ้ยมันแสงสามนิ้วครึ่งเลยครึ่งเป็นนิดๆอ่าถ้าเป็นเซนก็ประมาณเก้าเซนนะคะ คิดเป็นเซนก็คือเก้าเซนความกว้างที่เก้าเซนความยาวเท่ากับสาบหน้าเลย แล้วแต่ไซส์ค่ะไซส์ S ไซส์ M ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล แล้วแต่ความยาวเท่ากันกับสาบชิ้นนี้ ทีนี้เราจะมาหาวิธีต่อ ต่อยังไงให้ให้มันได้เหมือนตัวอย่างของเขามันเป็นผ้าชิ้นเดียวมาไงคะ เดี๋ยวจะพาทำตัวนี้เป็นผ้าชิ้นเดียวมาก็คือตัวนี้ ตัวนี้ คือ เย็บริมตรงนี้ด้วย อันนี้คือเย็บริมตรงนี้ด้วย ก็คือสองด้านนี้ด้านละหนึ่งตีนผี นะคะ ทีนี้ เราก็จะมาทำชิ้นอันนี้ก่อน นี่เย็บตรงนี้ก่อน ก็คือเอาสาบตัวนี้พับครึ่งมือเลยค่ะ อันนี้เป็นผ้าสองหน้านะคะ พับด้านในเข้าหากัน อันนี้คือด้านโชว์เลย พับหนึ่งตีนผีเลย เย็บหนึ่งตีนผีเลย ถ้าเรากลัวมันไม่เท่ากันนะคะ อ่ะ ให้เอานี่ปั๊บ กั้นเลยค่ะ เอานี้กั้นเลย ที่กั้นหนึ่งตีนผี อันนี้ถามเยอะมาก เราหาซื้อได้ที่ร้านขายด้าย ขายอุปกรณ์ตัดเย็บ ร้านขายจักรบางร้านก็มี ที่เขาขายได้ด้วย จะมีขายที่กั้นเหล็กกั้นเฉยๆ ไปถามเขา คำถามลงคลิปไหนเขาคนก็ถามว่าซื้อที่ไหน ที่ร้านขายอุปกรณ์ถามเขาเลยค่ะ คือเหล็กกั้นอ่ะเขารู้ ทีนี้เราก็เย็บหนึ่งตีนผีตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ อืม เย็บหนึ่งตีนผีอันนี้ไว้ก่อน ประเด็นตอนนี้คือเอาลงผิดไม่ได้ ลงได้แต่ YouTube ก็คือหนึ่งตีนผีเย็บไปเลยค่ะ อันนี้ถ้าวางโทรศัพท์มันจะสั่นๆ ไม่มีใครจับให้นะคะ เดี๋ยวพาจับเองค่อยๆทำ ก็คือเนี่ยหนึ่งตีนผี ถ้าเราใส่ที่กั้นแล้วมันจะสวย มันจะสม่ำเสมอ แต่ถ้าใครวัดด้วยตาได้ก็โอเคนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งตีนผีเย็บสุดเลย เย็บให้สุดเลยค่ะ จับไม่เท่ากันค่ะ ตรงนี้ ริมตรงนี้ อ่ะ มองไม่เห็นผ้าเห็นแต่โทรศัพท์ สาบสองชั้นมันมีวิธีทำวิธีการเย็บเยอะมาก บางทีก็คนละสี บางทีก็สาบครึ่งหนึ่งสีหนึ่งครึ่งหนึ่งสีหนึ่งแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้า เขาอยากได้ เราก็ต้องหัดทำตามตัวอย่าง ตัวอย่างคือครูที่ดีค่ะ เนี่ยได้แล้วนะคะ ทีนี้เอาที่กั้นออกก่อน อืม เราได้แล้ว พอเราได้มาแล้วตัวนี้นะคะ โอ้ยคันตา ได้มาแล้ว ทีนี้ตัวนี้เอาด้าน ด้านผิดเนี่ย เอาด้านในเนี่ยค่ะ นี่ด้านในนะ ข้างล่างคือด้านโชว์ อันนี้ด้านโชว์ อันนี้ด้านใน เอาด้านในหงายขึ้นอย่างนี้นะคะ เราจะทำสาบให้มันเบิ้ลออก ก็คือตัวนี้ค่ะ วางเลย ให้วางเลยขึ้นมาจากตรงนี้นะ เพราะเวลาเรา ไอ้นี่เดี๋ยวมันขาด เวลาเราเข้าปกเข้าอะไรเดี๋ยวมันขาดให้วางเลยขึ้นมาหน่อยนึง เพราะว่าข้างล่างเขาเผื่ออยู่แล้ว ข้างล่างเขาเผื่ออยู่แล้ว นี่ดูด้านล่าง ด้านนี้เขาจะมีขีบด้านล่าง นี่คือตำแหน่งที่เราจะเล็งตรงนี้ใส่ นี่นะคะ เนี่ยให้มันเท่ากับขีบ ขีบนี้มันมันสำคัญตรงที่ อ่า สเปคค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเราไม่ไม่เท่ากับขีบเขาอย่างเงี้ย เสื้อเราก็จะตัวอ้วนขึ้น รอบอกเราจะใหญ่ขึ้น สะโพกเราจะใหญ่ขึ้น ถ้าเรากินขีบเข้ามาปุ๊บ สะโพกเราจะเล็กลง สเปคเราจะหาย นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงไหนที่เขามีขีบให้อ่ะ อันนั้นสำคัญ ตรงนี้เหมือนกัน เราต้องเอาให้เท่า เอาให้เท่าหรือเลยมาหน่อยนึงก็ได้ ปั๊บ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ <coughs> จะเห็นด้านนี้เกินเห็นไหม ส่วนเส้นนี้ที่เราจะเย็บไว้ก็คือเราจะเนาไว้เฉยๆนะคะ เราจะเนาไว้เฉยๆ เรารู้แล้วค่ะ ตำแหน่งของเขาก็คือด้าน ด้านล่างนี่จะ จะเลยมาหน่อยนึง จะล้ำมาหน่อยนึง เราก็จะให้มันเลยสม่ำเสมอ เย็บไปเลยค่ะ เย็บ เย็บเนาเฉยๆ ก็คือมัน มันจะกินเท่ากันหมดเลย กินตลอดเลย เพราะเขาตัดมาเท่ากันไงคะ เขาตัดมาเท่ากัน เราก็เลยต้อง ต้องกินไปเท่ากัน เพื่อที่มันจะได้ตรง เพื่อที่สาบหน้าเราจะตรงเนี่ย แต่ละขีบเนี่ย เนี่ยขีบ เนี่ย เราก็ต้องเอาเท่าขีบ อืม เอาเท่าขีบ ปั๊บ เห็นแต่กล้องไม่เห็นผ้าปั๊บนะมันก็จะกินอย่างนี้มา ส่วนชิ้นบนเราก็แค่เนาไว้ให้มันติดเฉยๆเราไม่ต้องไปเย็บใหญ่นะ ในละขีบเรา ขีบเอาไปเท่าขีบหรือว่ากินขีบมานิดนึงอ่ะ ปั๊บเนี่ยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ มันมีหลากหลายวิธีเลยมาใหม่ก็จะทำให้ดูอันนี้แค่ขึ้นตัวอย่างนะคะ ปั๊บเราจะได้มาแบบนี้ค่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บนะ มันจะได้มาแบบนี้นะคะทีนี้ อ่าเราก็จะพับเดี๋ยวขอบางกล้องก่อนช่วงพับมันต้องใช้สองมือนะคะ วางกล้องก่อน จะไม่ทำไวนะทำให้ดูช้าๆโอเคทีนี้ตัวนี้นะคะเราก็จะพับตรงนี้ค่ะพับตรงนี้ค่ะ พับตรงนี้นี่พับตรงนี้พับให้พอดีกับสาบที่เราเย็บปกติเลยค่ะ อืม พับ อาจจะตัวตัวด้านล่างเนี่ยอาจจะ อาจจะให้มันสั้นกว่าตัวด้านบนนะคะอย่าให้มันปิ้นออกมานะเพราะเราไม่โชว์นะตัวนี้คือเราเก็บไว้ด้านล่างเลยคือเราจะไม่โชว์อย่าให้มันออกมาให้มันพอดีกันหรือไม่ก็ให้มันสั้นกว่าด้านด้านบน นึกออกไหมมันจะเป็นสาบสองชั้นค่ะนี่ไงมันจะเป็นสองชั้นแล้ว นึกออกไหมคะก็คือด้านล่างเราจะไม่โชว์ค่ะเพราะเราจะปิดไว้ก็คืออ่าให้มันเท่ากันหรือไม่ก็ให้มันสั้นกว่าด้านบนนิดนึงนะคะ นิดนึงได้ ปั๊บเนี่ยค่ะพอเราได้ตำแหน่งนี้แล้วเราเอาไปรีดได้เลยนะคะเอาไปรีดนะคะแต่ยุพาขอขอไม่รีดเพราะว่าอ่ารีบ แต่ว่าน้องใหม่ต้องเอาไปรีดนะคะทีนี้ตรงนี้เราไม่มั่นใจเราก็วัดได้ค่ะ เราต้องการที่นิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่ง นิ้วครึ่งหรือนิ้วหนึ่งกระเบียด ปกติยุพาก็จะจับเย็บเลย <laughs> เดี๋ยวนะวัดตัวอย่างเขาก่อนเขาต้องการกว้างเท่าไหร่ <laughs> ถนัดแต่กะเอาไง <laughs> นิ้วประมาณนิ้วหนึ่งกระเบียด นิ้วหนึ่งกระเบียดเราอยู่ไหน นิ้วหนึ่งกระเบียดนี่คือหนึ่งนิ้วค่ะ อันนี้ขยับมาสองขีดนี่คือหนึ่งกระเบียดนิ้วหนึ่งสี่อันนี้นิ้วหนึ่งสี่หรือนิ้วหนึ่งกระเบียดก็คือก็คือหนึ่งนิ้วกับอีกสองขีดนะคะ อ่าสมมติว่า เราตั้งที่นิ้ว ปั๊บนี่นี่คือตำแหน่งที่เราจะเอาความกว้างของเขา เราก็จะพับเลยค่ะพับตรงนี้เลยค่ะพับตรงช็อคที่ขีดเนี่ยก็คือความกว้างของเขาปั๊บอืม ปั๊บนี่ อย่าลืมว่าด้านล่างอย่าให้มันปิ้นออกมานะสาบด้านล่างเนี่ยเราไม่โชว์นะอย่าให้มันปิ้นออกมาให้มันอยู่ด้านล่างก็คือไม่ให้เห็น ไม่ให้เห็น อ่าความกว้างของเราได้แล้วเราก็จะตั้งเข็ม ตั้งเข็มไว้ที่ความกว้างของเราที่หนึ่งตีนผี มันดำผ้ามันดำ ผ้ามันดำ ได้แล้วทีนี้ที่กั้นเรามาวางหน้านี้เลยเพราะเราไม่มั่นใจว่าเราจะเย็บขนาดเท่ากันไหมเพราะว่าเราไม่วัดเราจะวัดแค่จุดเดียว พอวัดจุดเดียวแล้วเราก็จะเอาตามที่กั้นเลยที่กั้นเนี่ยเราจะมาฝั่งนี้คือเอ่อยุพาเคยสอนเสมอว่าให้ถนัดใช้ตีนผีทั้งซ้ายและทั้งขวานะคะนี่คือประโยชน์ของเราที่เราถนัดด้านนี้ก็ได้หรือว่าด้านนี้ก็ได้แล้วแต่ อันนี้เหมือนกัน เราจะวางด้านนี้ก็ได้ วางด้านนี้ก็ได้ เวลาหัดเวลาเรียนน่ะ ยุพาอยากให้เรียนแบบว่าถนัดทั้งสองด้านนะคะ เนี่ยค่ะ ปึ๊บ นี่เราก็จะกดให้มันพอดีกับนี่เลย ทีนี้ยุพาก็จะเย็บ นะ หนึ่งตีนผี อ่า ถ้าใครไม่มั่นใจว่าจะกะตรงนี้ได้ก็มีตีนผีคิ้วนะ คิ้วหนึ่งตีนผีมีนะคะ มี อ่า ตรงนี้เราก็จะกดไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะไปให้มันคัน อ่า ให้มันเทียบเทียบกับตัวนี้ ปึ๊บ สั่นไหม เย็บเบาๆก็ได้อ่ะ ไม่มีใครจับโทรศัพท์ให้ ทีนี้เราก็จะพับไปเรื่อย เราจะเอานี้เป็นหลักเลย เนี่ย เนี่ย ชิ้นบนนี้เป็นหลัก แล้วก็พับด้านล่างนี่เป็นหลักเลย อืม เนี่ย เราก็จะขยับไปชิดๆตรงนี้ปุ๊บ อืม ตรงนี้ให้มันพอดีตีนผีนะคะ เพราะเราต้องการเท่ากับตรงนี้ หนึ่งตีนผี ตรงนี้ก็ต้องเท่ากับตรงนี้ ขนาดเราถึงจะเท่ากัน ถ้าไม่แน่ใจนะคะ ให้เอาไปรีดนะคะ เอาไปรีดก่อนเพื่อความชัวร์ เพื่อความชัวร์ความสวยนะคะ อ่า ไม่ ไม่ต้องเลียนแบบยุพาทุกอย่างนะคะ เพราะว่า อ่า มันกว่าจะเดินไปเตารีดไง มันจะเสียเวลาเยอะขึ้นนะคะ อืม ครับ อืม ค่อยๆไป คือว่าแต่ว่าเวลาทำจริงไม่ได้ค่อยๆไปอย่างนี้นะ ค่อยๆไปอย่างนี้มันไม่ทันกินนะคะ เราก็ต้องเหยียบปื๊ดๆไปเลย แต่ว่าอันนี้ทำให้น้องๆที่แบบว่าเด็กใหม่ คือช่างอ่ะ ช่างที่เขาเก่งอยู่แล้วอ่ะ เขาเป็นอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าน้องใหม่อ่ะ ถ้าดู ถ้าทำไปไวๆเขาไม่ทัน พอเขาไม่ทันแล้วมันทำไม่ได้ แล้วทีนี้เวลามันถีบนะคะ ต้อง ต้องเนี่ย เวลามันถีบ มันจะอาจจะบิดนะ เพราะว่าอย่าง อย่างเราเย็บเนี่ย มันจะถีบใช่ไหม ผ้าตัวนี้มันไม่หนามาก ทีนี้พอเราเย็บไปเนี่ย มันจะถีบ ให้เรายกตีนผีช่วย อ่า การยกตีนผีคือเขาจะจัดระเบียบผ้า อืม เนี่ยค่ะ ยกตีนผีช่วยให้ ให้แบบว่าผ้ามันขยับให้มันเข้าที่ มันจะได้พอดีนะคะ อืม โทรศัพท์สั่น ไม่มีมือจับโทรศัพท์ ก็คือไม่มีมือจับโทรศัพท์ก็จะเย็บไปเบาๆนะ คือถ้าใครไม่ถนัดให้เอาไปรีดนะคะ ให้เอาไปรีดนะคะ ให้เอาไปรีดก่อนค่อยเอามาเย็บนะ อันนี้เราทำ ทำแบบดูแบบเป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางนะ ทำให้ดูเป็นแนวทาง เพราะว่ามัน มันเสียเวลาเดินไปรีด อย่าดึงนะคะ เพราะว่าตีนผีเขาถีบอยู่แล้ว อืม ถ้ามันถีบมารู้สึกว่าเหมือนมันเหมือนมันจะบิด ให้ยกตีนผีขึ้นนะคะ ให้ยกตีนผีขึ้น ถ้าเหมือนมันจะบิดให้ยกตีนผีขึ้น เพราะว่ามันถีบ ผ้ามัน ผ้ามัน อ่า เสื้อเชิ้ตอะค่ะ ผ้ามันจะไม่หนา อันนี้เป็นผ้า นี่เป็นผ้าคอม ผ้าคอมแบบว่า คอม คอม ผ้าคอมทวิตแบบว่าไม่หนา ไม่หนามาก มันจะถีบอยู่ เนี่ยค่ะ นี่ก็กดให้มันเท่าเนี่ย อ่ะ คอแห้ง พูดมาก คอแห้ง ใครอยู่บ้านก็หัดทำดูนะคะ หัดทำ อืม ปั๊บ อืม จะจบแล้ว โทรศัพท์มันจะสั่นนะ เพราะว่ามันวางกล่อง สั่นไหมคะ เหยียบแรงไม่ได้ เหยียบเบาๆสั่นเลยใช่ไหม น่ะ ได้แล้ว จบแล้ว อืม <laughs> มันติดกล่อง <laughs> ติดกล่องไม่ถนัด ปั๊บ เราก็ได้แล้ว ทีนี้มันเป็นเสื้อเชิ้ตที่เราเย็บชายมันใช่ไหมคะ ทีนี้ตรงเนี้ยมันหนา อันนี้เราก็ตัดพอดีกับสาบเลยนะ ปั๊บ ตัดพอดี ถ้าเกิดลักษณะนี้มันหนา ตรงนี้เราตัดออกได้นะคะ เนี่ย เวลาห่อชายเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะหนาไปเนี่ย ตัดออกนิดนึง เพราะว่าเราจะเย็บโค้งอะค่ะ ชายโค้งใช่ไหม เนี่ย ตัดออกนิดนึงได้ เพราะว่ามันสองชั้นมันจะหนาไป เราก็พับตรงนี้ พับหนึ่งปุ๊บ พับอันที่หนึ่งปั๊บ นะ เวลาเย็บชายนะคะ แล้วอันที่สองปั๊บ นะ อันที่สองก็จะอยู่ติดอันที่สอง ติดสับสองชั้นไว้ เราจะตัดแค่นี้ ตัดแค่พอพับอันแรก นี่คือวิธีการเย็บชาย เพราะมันจะหนาสาบสองชั้นนะคะ ทีนี้เรามาดู เนี่ย มันที่วางกล่อง เอ้ย ที่วางโทรศัพท์มันเป็นอย่างเงี้ย มันเบา มันสั่น ยุพาค่อยทับให้ดู มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ มันก็จะเย็บสองด้าน ก็คือด้านนี้กับด้านนี้ เห็นไหมคะ มันมัวมัวไหม โอเค จับภาพได้แล้ว โอเคนะคะ โอเค ทีนี้ด้านในเราก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือด้านในค่ะ นี่คือด้านใน อ่า นี่คือด้านใน ด้านใน อันนี้ก็เปิดออกเป็นสาบสองชั้น นี่คือด้านในเรา เห็นไหมคะ อ่า อันนี้คือด้านโชว์ค่ะ อ่ะ โอเคไหมคะ อ่า โอเคค่ะ